ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เจอกันอีกแล้วนะคะในส่วนของธรรมชาติและพัฒนาการทางฟิสิกส์นะคะค่ะสำหรับเนื้อหาของคลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขนัยสำคัญและก็การบันทึกผลการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหลักการนับเลขนัยสำคัญนะคะเรานับกันยังไงนะคะแล้วก็การบันทึกผลการคำนวณนะคะการบวกลบหรือคูณหารนะคะเรามีวิธีการบันทึกผลที่ได้บันทึกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลขในระยะสำคัญนะคะคือตัวเลขที่ได้จากการวัดจำนวนเลขในระยะสำคัญขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือนะคะ ทีนี้นะคะจริงๆแล้วนักเรียนจะได้ทดลองเกี่ยวกับการวัดเครื่องมือนะคะของไม่ว่าจะเป็นไมโครมิเตอร์นะคะหรือว่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะสองเครื่องมือ2ตัวนี้นะคะจริงๆนักเรียนจะได้ทำการทดลองแต่เนื่องจากเราติดโควิดกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนของการทดลอง ครูจะพานักเรียนปฏิบัตินะคะก็คือเปิดเทอมเราเจอกันนะคะในส่วนของคลิปนี้ครูก็จะพานักเรียนเรียนในส่วนของทฤษฎีกันก่อนนะคะ หลักการนับนะคะจำนวนเลขนัยสำคัญนะคะ ตัวเลข1ถึง9นะคะให้นักเรียนนับทุกตัวนะคะอย่างเช่นนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้นะคะ วิธีการนับนะคะก็คืออย่างเช่นนะคะ1ถึง9สมมุติว่าครูเขียนเป็น2 1นะคะ4 6นะคะ อันนี้คือนักเรียนนับทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเลขในระยะสำคัญของเรามีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการนับปกตินะคะ ต่อไปนะคะเลข0เงื่อนไขของเลข0จะมีเยอะนิดนึงนะคะอย่างเช่นนะคะเลข0ที่อยู่หน้าตัวเลขอื่นเราไม่นับนะคะอย่างเช่นนะคะ0จุดนะคะ0 0 0 1นะคะ ตัวนี้ค่ะนักเรียนเลข0ที่อยู่หน้าตัวเลขอื่นเราไม่นับเพราะฉะนั้นคำตอบของเลขในระยะสำคัญตัวนี้มีแค่1ตัวนะคะมีแค่1ตัว เลข0ที่อยู่ระหว่างตัวเลขอื่นนะคะเลข0ที่อยู่ระหว่างตัวเลขอื่นให้นับทุกตัวนะคะอย่างเช่นนะคะ1 0 0 2นะคะอันนี้เลขในระยะสำคัญของเรานะคะมีค่าเท่ากับ4ตัวนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเลข0ที่อยู่หลังตัวเลขอื่นและที่เป็นเลขทศนิยมนะคะ ให้เรานับทุกตัว เลข0ที่อยู่หลังตัวเลขอื่นนะคะและที่เป็นเลขทศนิยมนะคะให้เรานับทุกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นนะคะ 0.0100 นะคะอันนี้ค่ะนักเรียนคำตอบของเลขในระยะสัมพันธ์ของเราก็คือ3ตัวนะคะเพราะว่าครูบอกว่าเลข0ที่อยู่หลังตัวเลขอื่นนะคะที่เป็นเลขทศนิยมให้นับทุกตัวนะคะ อันนี้ก็คือ3ตัวหรือนะคะหรือแม้แต่นะคะนักเรียนจะเขียนเป็น 1.001 นะคะถ้ามีเลข0เติมด้านหลังอีกนักเรียนก็คือนับหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเลขในระยะสัมพันธ์ของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ อันนี้ก็คือ6ตัวนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปนะคะเลข0ที่อยู่หลัง นะคะหลังตัวเลขอื่นที่เป็นจำนวนเต็มอาจจะนับหรือไม่นับขึ้นอยู่กับความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือวัดนะคะในกรณีนี้นะคะก็คือจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติโจทย์เขาบอกมาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เงื่อนไข 2.4 นะคะสมมุติก็คือ 1,400 ค่ะนักเรียน กรณีนี้นะคะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ ตัวแปรอื่นได้ก็คือเราสามารถเขียนให้เป็น1จุดนะคะ40ถ้าเราเขียนแบบนี้แสดงว่ามันต้องคูณด้วยเท่าไหร่คะ10ยกกำลัง3ใช่ไหมคะทีนี้ตัวเลข10กำลัง3ตัวนี้ไม่นับนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือไม่นับนะคะเพราะฉะนั้นมีเลขในระยะ3ตัวก็คือ 1.40 นั่นเองนะคะแต่ถ้านักเรียนต้องการแค่2ตัวนักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเป็น 1.4 นะคะคูณ10กำลัง3ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ค่าคงตัวทั้งหลายอย่างเช่นค่าพาย ค่า e นะคะ2ที่อยู่ในรูป2พาย r นะคะเราไม่นับว่าเป็นเลขในระยะสำคัญนะคะจำไว้นะคะตัวนี้ก็คือพาย e หรือ2ที่อยู่ในรูปของ2พาย r เราไม่นับนะคะโอเคค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นการนับจำนวนเลขในระยะสำคัญนะคะครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจหลักการในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกทำนะคะว่าเราจะตอบได้หรือเปล่านะคะ ทบทวนค่ะนักเรียนข้อแรกเลยค่ะ มีเลขในระยะสำคัญเท่าไหร่คะ ข้อแรกนะคะ ครูบอกว่าอะไรคะเลข0ที่อยู่ข้างหน้าคือเราไม่นับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้มีกี่ตัวคะ2ตัวนะคะเลข0ที่อยู่ระหว่างคือนับทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อ2ตอบ4ตัวนะคะทีนี้เลข0ที่อยู่ด้านหลังนะคะกรณีนี้คือเราต้องนับยังไงคะ เรานับทุกตัวนะคะหลังทศนิยมนะคะเรานับทุกตัวต่อไปนะคะ ข้อ 4 ค่ะนักเรียนตอบเท่าไหร่คะ3ตัวนะคะต่อไปค่ะข้อ 5 ข้อ 5 ค่ะ เลขศูนย์ที่อยู่หลังทศนิยมแต่ไม่มีตัวเลขที่มันปิดอยู่ด้านหน้านะคะตัวนี้เราไม่นับนะคะแต่ถ้าเลขศูนย์ที่มันต่อท้ายหลังทศนิยมแล้วก็มีตัวเลขที่ ขั้นอยู่นะคะตัวนี้เรานับทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ 1.40 คูณ 10 กำลัง 9 ครูบอกแล้วว่าตัวนี้เราไม่นับใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้เราไม่นับนะคะ กาทิ้งได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทศนิยมที่เราต้องตอบก็คือมีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่คะ3ตัวค่ะต่อไปนะคะเลขศูนย์อยู่ระหว่างเหมือนเดิมค่ะเลขศูนย์อยู่ระหว่างก็คือนับทั้งหมดเลยนะคะ6ตัวค่ะต่อไปค่ะข้อที่8นะคะข้อที่8 3ตัวค่ะ เงื่อนไขของเลขนัยสำคัญครูบอกแล้วว่าค่าพายก็คือเรานับไหมคะไม่นับเพราะฉะนั้นเป็น0นะคะค่า e ก็เช่นกันค่ะเราไม่นับก็คือเป็น0นั่นเองนะคะโอเคนะคะครูก็หวังว่าในส่วนของแบบฝึกทบทวนนักเรียนคงจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปกัน ในส่วนของคำถามชวนคิดนะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะนักเรียนคนหนึ่งบันทึกตัวเลขจากการทดลองนะคะเป็น 0.0413 กิโลกรัมนะคะแล้วก็ 5.33 คูณ 10 กำลังลบ 42 เมตรแล้วก็ 36.4 เซนติเมตรนะคะและ 2.00 วินาทีนะคะจำนวนเหล่านี้มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว ครูให้นักเรียนไปคิดนะคะกลับไปคิดที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 1 กับข้อ 2 ครูจะยังไม่เฉลยให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะแล้วเราค่อยมาเฉลยกันในคลิปถัดไปนะคะ ทีนี้มาเข้าสู่หัวข้อของการบันทึกผลการคำนวณนะคะการบันทึกผลการคำนวณการบวกและการลบเลขในนัยสำคัญเราบวกลบเนี่ยเราจะตอบยังไงให้นักเรียนยึดนะคะยึดทศนิยมที่อยู่ในโจทย์น้อยสุดนะคะตำแหน่งทศนิยมน้อยสุดหลังจากที่นักเรียนบวกหรือลบเสร็จแล้วให้เราตอบให้อยู่ในรูปของตำแหน่งทศนิยมน้อยสุดนะคะ ต่อไปนะคะการคูณและการหารก็เช่นกันค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนหาผลลัพธ์เสร็จแล้วให้นักเรียนตอบในรูปของทศนิยมน้อยสุดก็คือสมมุตินะคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนหาคำตอบได้ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบนะคะสมมุติว่าคำตอบนักเรียนนะคะ เป็น 3.01 นะคะทีนี้นะคะพอนักเรียนหาคำตอบออกมานะคะคำตอบที่ได้ของนักเรียนสมมุติว่านักเรียนหาคำตอบได้ 3.012 นะคะเวลานักเรียนตอบนะคะนักเรียนเอาแค่3ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าโจทย์ของเรามีแค่3ตำแหน่งนะคะนักเรียนก็ตอบแค่3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือ 3.01 2 ไม่เกี่ยวนะคะแต่กรณีที่สมมุติว่าเลข2ของเรามันเป็นเลข5 ถ้ามันเป็นเลข5แสดงว่าปัดไหมคะให้นักเรียนปัดขึ้นนะคะนักเรียนปัดตัวนี้ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของนักเรียนก็จะกลายเป็น3 จุดอะไรคะ02นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คืออยู่ในรูปของ3ตำแหน่งนะคะก็คือเลขนี้สำคัญของเรามีแค่3ตัว น้อยสุดก็คือในโจทย์เขามีให้แค่3ตัวอันนี้คือยกตัวอย่างเบื้องต้นนะคะการคูณก็เช่นกันค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปนะคะ ในส่วนของตัวอย่างการบันทึกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ในการชั่งมวลนะคะ ในการชั่งมวล เขาบอกว่า ภาชนะใบหนึ่งนะคะด้วยเครื่องชั่งอ่านค่าได้ 75.25 กรัมนะคะเมื่อใส่ทรายลงไปเราไม่รู้ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่นะคะแต่เมื่อเรามาอ่านเครื่องชั่งนะคะ อ่านค่าได้เท่านี้ค่ะนักเรียน 250.4 กรัมนะคะปริมาณทรายที่เติมลงไปมีค่าเท่าไหร่ เราอยากรู้ว่าเราเติมไปเท่าไหร่ก็แสดงว่าเราต้องเอาผลรวมก็คือผลที่อ่านได้ใช่ไหมคะไปลบ ออกก็คือ ตาชั่งนั่นเองนะคะภาชนะที่ชั่งนะคะและเราก็จะได้คำตอบว่าทรายที่เราใส่ไปเท่าไหร่มาดูวิธีทำนะคะ 250.4 นะคะลบออก 75.25 ก็คือภาชนะใช่ไหมคะซึ่งเราจะได้ 175.15 กรัมทีนี้นักเรียนจะตอบแบบนี้ไม่ได้นะคะเมื่อนักเรียนหาออกมาเสร็จอันนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะเนื่องจากว่าโจทย์ของเราก็คือต้องมาดูว่าทศนิยมน้อยสุดที่เขากำหนดมาให้มีเท่าไหร่เลขในระยะสำคัญน้อยสุดของเรามีกี่ตัวนะคะมีทั้งหมด4ตัวนั่นเองนี่คือน้อยสุดนะคะ ซึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะมันมีทั้งหมดกี่ตัวคะ5ตัวคำตอบที่ได้ของเราก็คือเท่าไหร่คะ ทรายก็คือ 175.2 กรัมเนื่องจากว่า5ให้เราปัดขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 175.2 กรัมนั่นเองค่ะโอเค ข้อต่อไปนะคะทองเหลือง แท่งหนึ่งมวล 26.5 กรัมมีปริมาตร 3.0 ลูกบาศก์เซนนะคะ จงหาความหนาแน่นของทองเหลืองนะคะวิธีทำนะคะ เขาให้หาความหนาแน่นของทองเหลืองใช่ไหมคะในเมื่อมีปริมาตรจริงๆแล้วสมการของความหนาแน่นก็คืออะไรคะโล เท่ากับ m ส่วนอะไรคะส่วน v นะคะนี่คือสมการหาความหนาแน่นก็คือการเอาไปหานั่นเองมวลก็คือ 26.5 กรัมนะคะส่วน v ปริมาตรก็คือ 3.0 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะตัวนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยนะคะเราก็หาปกตินะคะ เมื่อนักเรียนหารออกมาเสร็จแล้วนักเรียนได้คำตอบ 8.833 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะยังไม่ใช่คำตอบนะคะนักเรียนต้องมาดูที่โจทย์ด้วยว่ามีเลขนัยสำคัญน้อยสุดนี่คือเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็น2ตัวใช่ไหมคะนี่ก็คือ 3.0 ใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราน่าจะเป็น 8.8 นะคะ 8.8 กรัมต่อลูกบาศก์นะคะเซนติเมตรนั่นเองนะคะโอเคค่ะในส่วนของตัวอย่างครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน แผ่นโลหะรูปวงกลมนะคะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้นะคะ อ่ะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้เท่าไหร่คะ50 เซนใช่ไหมคะจงหาพื้นที่ของแผ่นโลหะนะคะซึ่งมันเป็นโลหะวงกลมนักเรียนอย่าลืมนะคะ พื้นที่ก็คือพื้นที่วงกลมนะคะ อ่ะพื้นที่วงกลมหาจากอะไรคะพาย r กำลังสองนะคะโอเคค่ะแทนค่าลงไปนะคะพายของเราคือ 3.1416 ใช่ไหมคะรัศมีก็คือตรงนี้ค่ะเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมานักเรียนต้องเอาไปหาร2นะคะเส้นผ่าศูนย์กลางหาร2เราจะได้ค่ารัศมีออกมานะคะ อ่ะ พื้นที่นะคะของแผ่นโลหะเท่ากับนะคะ พาย 3.1416 นะคะแล้วก็เปลี่ยนตรงที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะนักเรียนต้องเอาไปหาร2ก็จะได้เป็นรัศมีนะคะ แล้วก็ยกกำลังสองนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ตัดกันไปนะคะ พอนักเรียนหาออกมานะคะก็จะได้คำตอบก็คือ 1963.5 ตารางเซนติเมตรนะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของคำตอบเรานะคะตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะเนื่องจากว่าอะไรคะนักเรียน ในโจทย์ของเราเลขนัยสำคัญน้อยสุดคือกี่ตำแหน่งคะ กี่ตำแหน่งคะ3ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนค่ะให้เป็นเลขยกกำลังนะคะครูก็จะเลื่อนทศนิยมขึ้นไปข้างหน้า3ตำแหน่งนะคะ1 2 3นะคะอ่ะครูก็จะได้เป็น 1.96 นะคะคูณ10กำลัง3ตารางเซนตินะคะอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะนักเรียนในส่วนของข้อนี้ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูถัดไปกันเลย ตะลุยโจทย์ปัญหานะคะ ในส่วนของตะลุยโจทย์ปัญหาเรามาดูกันข้อแรกค่ะจงระบุจำนวนเลขนัยสำคัญของปริมาณต่อไปนี้มีค่ากี่ตัวนะคะกอไก่ค่ะตอบเท่าไหร่คะเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ4ตัวใช่ไหมคะตอบลงไปนะคะต่อไปนะคะขอไข่ครูบอกแล้วนะคะหลักการก็คือถ้าเลข0อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยก็คือเราไม่นับนะคะเรานับแค่ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะคะก็คือ1ตัวนั่นเองนะคะเลข0ที่อยู่ระหว่างก็คือนับหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกี่โอห์มคะ มีทั้งหมด4ตัวนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ 0.0120 โวลต์นะคะงองูอันนี้กี่ตัวคะเลข0ด้านหน้า2ตัวนี้ไม่ต้องนับนะคะเราเอาแค่ด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตอบ3ตัวนั่นเองค่ะโอเคค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาตะลุยโจทย์ข้อถัดไปนะคะ ในส่วนของข้อ2นะคะวัตถุทรงกลมทรงกระบอกนะคะตัน ทำมาจากทองแดงมีความสูง20มิลลิเมตรนะคะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้115มิลลิเมตรนะคะวัตถุนี้มีมวลกี่กรัมนะคะมีความหนาแน่นมาให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่รัศมีเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือเอาไปหาร2นั่นเองนะคะ สมการในการหานะคะมวลนะคะ เนื่องจากว่าความหนาแน่นนะคะมันคือโล เท่ากับ m ส่วนด้วยอะไรคะ v ใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนจะหา m ก็คือ v มันหารก็ต้องย้ายขึ้นมาคูณเพราะฉะนั้น m ของเรา ก็ได้เท่ากับนะคะโล ความหนาแน่นคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย v นั่นเองนะคะโอเคค่ะในส่วนนี้ก็คือเอาความหนาแน่นคูณกับปริมาตรนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนปริมาตรนะคะปริมาตรก็คือ v ใช่ไหมคะทีนี้เขาไม่ได้ให้ v มานะคะ v ตัวนี้ไม่ได้ให้มาทีนี้ความหนาแน่นนะคะโลเรามีเรียบร้อยนะคะปริมาตรของทรงกระบอกเกิดจากพาย r กำลัง 2h นะคะพาย r กำลัง 2h ตัวนี้ก็คือปริมาตร v นั่นเองนะคะโอเคค่ะทีนี้ครูก็จะแปลงค่ะแปลงในส่วนของรัศมีใช่ไหมคะถ้านักเรียนจะหารัศมีนะคะซึ่งมันยกกำลังสองด้วยใช่ไหมคะ มันยกกำลังสองด้วยถ้านักเรียนจะหารัศมี ก็ต้องเอาเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมคะครูก็จะ เขียนเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง หารสองใช่ไหมคะ หารสองทีนี้ รัศมียกกำลังสองนักเรียนก็ต้องใส่ยกกำลังสองเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนนะคะกลายเป็น d นะคะ d กำลังสอง หารด้วย2ตัวนี้ยกกำลังสองก็จะกลายเป็น4นะคะ2 2เป็น4มันก็เลยเป็นที่มาของ d กำลังสองส่วน4ตรงนี้นักเรียนคงเข้าใจนะคะโอเคค่ะเมื่อนักเรียนได้ในส่วนของสมการแล้วนักเรียนก็แทนค่าได้เลยค่ะ แทนค่าตามนี้นะคะ ตัวโลของเราก็คือ 8.93 ใช่ไหมคะแล้วก็ความสูงก็คือ 20 มิลลิเมตรนักเรียนก็เปลี่ยนให้มันเป็นเซนเนื่องจากว่าความหนาแน่นของเราอะค่ะนักเรียน ในส่วนของความหนาแน่นนะคะมันเป็นลูกบาศก์เซนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเป็นเซนทั้งหมดเลย20 มิลก็เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนให้มันเป็น 2.0 cm นะคะก็คือการเลื่อนทศนิยมนั่นเองนะคะ115 มิลก็เปลี่ยนให้มันเป็น cm นะคะเซนติเมตร ก็เลื่อนทศนิยมนะคะก็จะได้ตัวนี้หลักการเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวครูขอทบทวนให้ นิดนึงนะคะเผื่อว่าใครจะลืมนะคะก็คืออย่างเช่นนะคะนักเรียน20ใช่ไหมคะความสูง20มันเป็นมิลใช่ไหมคะเราต้องการเปลี่ยนมิลนะคะมิลลิเมตร ให้กลายเป็น cm นะคะเผื่อใครเปลี่ยนหน่วยไม่เป็นนะคะ ครูก็จะเอา20ตั้งนะคะ แล้วก็คูณด้วยนะคะ มิลลิคือเท่าไหร่ครูสอนไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปแรกเลยนะคะ ประมาณคลิปที่2นะคะคลิปที่2ก็คือการเปลี่ยน หน่วยของคำอุปสรรคนะคะ มิลลิก็คือ10กำลังลบ3ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หารด้วยอุปสรรคที่เปลี่ยนก็คือ c เซนตินะคะเซนติก็คือ10กำลัง เท่าไหร่คะลบ2ใช่ไหมคะ ลบ2มันเป็นลบย้ายขึ้นไปเป็นบวกตัดตัวนี้ออกค่ะนักเรียนก็ย้ายขึ้นมาบวก อันนี้คิดเร็วนะคะ ลบ3บวก2มันจะเหลือลบ1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราเลื่อนทศนิยมนะคะ ไป1ตำแหน่งนะคะลบ1ก็จะหายเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราเลื่อนไปก็จะกลายเป็น 2.0 cm นะคะเซนติเมตรนั่นเอง นะคะโอเคค่ะนี่คือวิธีการเปลี่ยนหน่วยนะคะไม่ว่าจะเป็น115มิลก็ทำเหมือนกันค่ะนักเรียน โอเคค่ะทีนี้เรามาแทนค่ากันได้เลยนะคะ m เท่ากับนะคะโลคือ 8.93 นะคะแล้วก็พายคือ 3.1416 นะคะแล้วก็1/4นะคะคูณด้วย r รัศมี 11.5 cm นะคะทั้งหมดยกกำลัง2นะคะและนักเรียนก็คูณความสูงก็คือ2เซนติเมตรนะคะคูณกันเบ็ดเสร็จนักเรียนจะได้ค่า m ออกมาก็คือ 1855.1 กรัมนะคะ ในส่วนของคำตอบของมวลนะคะตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนต้องมาดูที่โจทย์เหมือนเดิมนะคะว่าเลขในระยะสำคัญน้อยสุดก็คือเท่าไหร่ เท่าไหร่คะเลขในระยะสำคัญน้อยสุดก็คือ2ตัวค่ะน้อยสุดเลยนะคะ20มิลลิเมตรนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องเลื่อนจุดนะคะขึ้นไปนะคะกลายเป็นเท่าไหร่คะเราเลื่อนขึ้นไป1 2 3เราเลื่อนขึ้นไป3ตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น10กำลัง3นะคะส่วน9มาจากไหนนะคะมาจาก5ค่ะตัดขึ้นกลายเป็นจาก8เป็น9นะคะก็จะได้เป็น 1.9 คูณ10กำลัง3กรัมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะในส่วนของตะลุยโจทย์ข้อ2นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3นะคะถังรูปทรงกระบอกใบหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง140เซนติเมตรนะคะสูง400เซนนะคะถังใบนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ เหมือนเดิมค่ะนักเรียนมันเป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมคะ ปริมาตรของน้ำนะคะเท่ากับปริมาตรถังรูปทรงกระบอกนะคะเขาต้องการให้เราหาปริมาตรนะคะก็คือพาย r กำลัง 2h นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะนักเรียน พายเราเปลี่ยน r นะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมันยังไม่ใช่รัศมีนะคะเราก็เอาเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะไปหาร2นะคะ พอหาร2แล้วก็เอามายกกำลัง2อีกทีนึงมันก็จะได้เป็นพาย d กำลัง2ส่วน4 h นะคะพอได้สมการแล้วนักเรียนแทนค่าตัวเลขลงไปได้เลยนะคะพายคือ 3.1416 นะคะ คูณด้วย1ส่วน4คูณด้วย r รัศมีนะคะ140เซนยกกำลัง2แล้วก็คูณด้วยความสูงของ รูปทรงกระบอกนะคะ400เซนนะคะ พอคูณเสร็จนักเรียนจะได้ค่า v ออกมาก็คือ 6157536 นะคะก็คือตัวเลขเยอะมากเลยค่ะนักเรียนแต่ทีนี้นักเรียนยังไม่ได้ตอบแบบนี้นะคะนักเรียนต้องมาดูที่โจทย์นะคะ ที่โจทย์บอกว่า ให้เรายึดเลขนัยสำคัญน้อยสุดใช่ไหมคะก็คือตัวนี้ค่ะ3ตัวค่ะอันนี้ก็3ตัวเหมือนกันน้อยสุดนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นักเรียนต้องเลื่อนจุดค่ะเลื่อนยังไงลองนับนะคะ1 2 3 4 5นะคะ5แล้วใช่ไหมคะ6ค่ะ ก็จะได้ประมาณ 6.157 นะคะแต่ทีนี้เราเอาแค่3ตำแหน่งนะคะนักเรียน เราเลื่อนนะคะ ในส่วนของ C นักเรียนเห็นตัว C ไหมคะ ตัว C ของเรามันคือลูกบาศก์เซนใช่ไหมคะตัว C ก็คือ10กำลัง ลบ C ก็คือลบ2ใช่ไหมคะแต่มันเป็นลูกบาศก์เซนเราก็ต้องเอามายกกำลัง3อีกครั้งหนึ่งนะคะยกกำลัง3อีกครั้งหนึ่งนักเรียนก็จะได้เป็น10กำลังลบ6ค่ะนี่คือที่มาของ10กำลังลบ6ก่อนนะคะทีนี้ตรงนี้ค่ะนักเรียนที่ครูให้นักเรียนเลื่อนนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะมันก็จะกลายเป็น10กำลัง6เพราะฉะนั้นมันจะตัดกันกับตัวนี้ค่ะตัดกันกับ10กำลังลบ6นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้คำตอบเป็น 6.16 แล้วก็10กำลัง3นะคะเพราะว่าตัวนี้หายไปแล้วค่ะนักเรียนเลื่อนไป6ตำแหน่ง6กับลบ6ก็หายตัดกันนะคะ ทีนี้ 6.16 มาจากไหนก็คือมันเป็น 6.157 7 ก็คือเราปัดขึ้นกลายเป็น 6 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราที่เป็นเลขนัยสำคัญ3ตัวคือตัวนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของคลิปที่3นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นครูก็หวังว่าเลขในนัยสำคัญที่นักเรียนเรียนไปนะคะหรือหลักการนับเลขในนัยสำคัญและการบันทึกผลการคำนวณนะคะนักเรียนก็คงจะพอเข้าใจไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็คงจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วก็ตะลุยโจทย์ก็สามารถที่จะทำโจทย์ได้เช่นกันนะคะ